วันที่ สาม ในเกม Ghost of Tsushima เราได้เดินทางไปหาท่านหญิงมาสโกะแห่งตระกูลอาดาจิ แต่ได้พบว่านางนั้นกำลังถูกโจมตี เมื่อเราตามรอยไปก็พบว่าท่านหญิงเป็นภรรยาของท่านอาดาจิที่เสียชีวิตในสนามรบ เราได้ขอให้ท่านหญิงร่วมมือช่วยเหลือท่านลุง แต่ตระกูลของนางถูกทรยศ โดยคนในชาติเดียวกัน นางจึงตั้งใจจะสืบเรื่องนี้ให้ได้ เราได้เดินทางไปยังวัดเพื่อพบกับโซเงนนักบวชที่ดูมีพิรุธแต่พบว่าเขาเป็นสายสืบของมองโก เราได้แอบตามโซเงนไปถึงรังของศัตรู เมื่อบุกเข้าไปเนี่ยท่านหญิงได้ลงมือสังหารโซเงนด้วยความแค้น หลังจากนั้นเราก็ได้ข่าวว่าซาดาโอะผู้ครองแห่งตระกูลคูตะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทรยศ เราตามสืบจนพบฮินะภรรยาของซาดาโอะและให้เธอพักอยู่กับท่านหญิงเพื่อสืบหาสามีของเธอ ท่านหญิงมาสโกะได้ให้สัญญาว่ายามใดที่เราจะไปช่วยท่านชิมุระนางจะร่วมรบกับเรา เราได้ออกเดินทางต่อและได้พบกับริวโซเพื่อนรักในอดีตซึ่งตอนนี้เป็นหัวหน้าของกลุ่มหมวกฟาง เราได้ขอให้ริวโซเนี่ยร่วมมือช่วยท่านชิมุระ แต่กลุ่มหมวกฟางกำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนเสบียง เราจึงช่วยริวโซกำจัดพวกมองโก และเดินทางไปยังฐานของพวกหมวกฟาง เราได้วางแผนบุกยึดเสบียงจากศัตรู เมื่อไปถึงหอคอยและชายหาดกลับพบว่าไม่มีเสบียง เราจึงลอบขึ้นเรือสินค้า และร่วมกันกำจัดแม่ทัพของมองโกได้สำเร็จสามารถยึดเสบียงมาได้ริวโซให้คำมั่นสัญญากับเราว่าจะช่วยบุกปราสาทคาเนดะเพื่อช่วยท่านชิมุระ แล้ววันที่ สาม ก็ได้จบลง